คนเราต้องเติมอาหารใจ อาหารใจคือความสงบ เป็นการเติมเต็มความสุข นัตถิสันติปรมังสุขัง สุขอื่นใดจะเท่าสุขสงบนั้นไม่มี เมื่อฉะนั้นแล้ว ก่อนหลับก่อนนอน ถ้าวันไหนไม่มีภารกิจเยอะเนี่ยเพิ่นบอกว่าให้ ฟังธรรมก็ได้ สวดมนต์น้อยๆก็ได้ เข้าห้องน้ำให้ดี ทำภารกิจตัวเองให้เรียบร้อย ดื่มน้ำพอประมาณ ถ้าไม่สะดวกนั่งก็นอน ปิดเครื่องมือสื่อสารให้หมด แล้วก็ นอนหงายก็ได้ เอามือวางไว้ข้าง เท้าเหยียดลงก็ได้ ถ้าไม่อยากนั่ง เอาเราอายุเยอะแล้ว กำหนดจิต คำว่ากำหนดจิตเนี่ย หมายถึงจดจ่อ อยู่ที่ลมเข้าลมออก เข้า ออก เข้า ออก หรือจะเอาพุทธหรือโธก็ได้ แล้วแต่เราชอบ จริตหมายถึงว่าคนชอบไม่เหมือนกัน พุท โธก็ได้ ยุบ หนอก็ได้ หรือดูลมเข้าลมออก นอนให้สบาย ความคิดมันออกไปให้กำหนดรู้ มันออกไปไหนให้รู้ก่อนเลย มันวิ่งออกไปเรื่องนั่นเรื่องนี้ เรื่องแม้กระทั่งหงุดหงิด ไม่ชอบ เกิดขึ้นตอนไหนสภาวะที่มันเกิดขึ้นตอนที่เรา ดูลมเนี่ย ให้เรารู้ก่อนเลย รู้ปัจจุบันทันด่วนเลย รู้เนาะ รู้เนาะ คิดเนาะ โกรธเนาะ มีความสุขเนาะ เบาเนาะ ถ้ามันเกิดขึ้นให้กำหนดรู้ กำหนดจนกว่ามันจะหายอาการนั้น ถ้าปวดหลังก็อย่าเพิ่งพลิก ปวดขาก็อย่าเพิ่งพลิก ได้ดูอาการ เจ็บเนาะ ปวดเนาะ สังขารเนาะ พอมันเริ่มนิ่งหรือว่ามันเริ่ม ไม่สนใจกับอาการนั้นแล้ว ให้กลับมาดึง ดึงมาดู มาดูลมเหมือนเดิม เข้าออก เข้าออก แม้กระทั่งเราจะง่วงนอน ง่วงเนาะ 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 พอดูลมเข้าแล้วจนหลับไป เพิ่นบอกว่าจิตเตสังคลิเหสุคติปาติคังขาจิตเราตอนนี้ไม่เศร้าไม่มอง ตอนที่เรา ดูลมเนี่ย ไม่ได้ไปโกรธใครไม่ได้ไปเกลียดใครไม่ได้ไปเอาของใคร สมมติว่าเราแตกกายทำลายขันธ์ใจขาดไปในตอนนั้นหรือนอนหลับไหลตอกไหลตายไปเราไปอยู่ดีๆแน่นอน ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ถึงไม่เราไม่ได้ตายแต่เราก็มีความสุขเพราะจิตเราเบาสบาย โปร่งโล่ง เจริญพรนะ